ดีค่ะ นี่นะคะที่นี่นะคะที่มาซ่อนนะคะ นี่นะคะ มีเป็นคลองด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นลำธารนะคะแต่กว้างมากนะคะ ก็ไปดูป้าถอนนะคะ ป้าถอนซ่อนกุ้งไดบอ
เดี๋ยวเด้อ
<laughs> ป้าถอนบอกว่าเดี๋ยวเด้อ
ใหม่บ่ รถใหม่ก่อนนะ
ป้าถอนเข้าไปเลยนะคะ โอ้มุดป่าไปแล้วนะคะนั่นนะคะ นี่นะคะลำห้วยนะคะลำคลองนะคะ ตอนเช้าไปเก็บดอกกระเจียวนะคะ เช้ามาหาเที่ยงไปเก็บดอกกระเจียว บ่ายกินข้าวอิ่มก็พักนิดนึงแล้วก็ลงห้วยนะคะ ลงซ่อนนะคะ
ไม่หวยนะ
มีหอยนะคะป้าถอนบอกว่า
เดี๋ยวค่อยดูเด้อ
เดี๋ยวค่อยดูทีหลังนะคะ เพราะว่าน้องพัดไปไม่ได้นะคะ กลัวลื่นนะคะ ดูกลัวโทรศัพท์ตกน้ำนะคะ มันมีขี้เถ้าด้วยนะคะ
มันไม่เหมือนเมื่อกี้นะ
เออ แล้วไป ฝั่งนั้นก็เป็นขี้ซุ่งนะ
โอ้
ดีๆนะป้าถอนดีๆนะ ผักหนามก็จนแก่เนาะเอ้ย ป้าถอนลงแล้ว <laughs> ลงแล้ว ลงน้ำลึกแล้วนะคะ ขึ้นมาเลยค่ะ ลึกแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปเอาวงนั้นเนาะ
ใช่
โอ้
เอา
ไม่เห็นหมองไม่เห็นหมอง
อืมนะ ใช่ อุ้มนั้นยังไม่ได้ซ่อนแต่ว่ามันไม่ลึกหรอ
กลัวมันลึก
มันลึกเด้อ น้องพัดเดินระวังระวังนะคะ เพราะว่าโทรศัพท์
ระวังรื่นนั่น
เพราะว่าโทรศัพท์ในกระเป๋าสองเครื่องสามเครื่องนั่นนะคะ กลัวนะคะ กลัวลื่นนะคะ พลาดมานี่
มานี่ได้สะ
ฮะ
มานี่ได้สะนี่
ไม่รู้ มันได้ไหมเนี่ย น้ำมันตื้นเกิน
บา อย่างน้อยก็มีอะไรนะ นี
นั่นไงตัวใหญ่มากเลยเอาเอามาดูมาดูมาดู
่ โอ้โห ช่างว่านี่
ตื้นเกินว่ะ
เดี๋ยวเด้อชิมีอีกอยู่ก็เห็น
อืม ดีเต็บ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 อยู่ ชีวิตบ้านนอกนะคะ ก็ต้องหากินแบบนี้นะคะ กับข้าวนะเยอะนะคะ เอามีปูด้วย
ชิเลยละกุ้งเขานะ หืม
ไม่ไม่เห็นไม่รู้
เราเห็นตัวใหญ่
แต่เห็นเห็นแต่อีปู
อันนี้ตัวเมีย
เยอะตัวเมียอีกแล้วนะคะ ปูนะคะ
กุ้งเกี้ยวเขาไปชิเลย
ไม่รู้เห็นดิตับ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 
ตัวใหญ่น้ำพรมเลย
มันซ่อนแถวนี้แหละ มันรัก มันซ่อนเก่ง เก่งมากกุ้งแก้ว
ไม่ลงน้ำใบตองหงแล้วบอก
สงสัยอยู่
งานเอาประทานเลย อ่ะ ปล่อยไป
นี่นะคะ นี่นะคะ บรรยากาศห้วยนะคะ แล้วซ่อนรถตัวนี้ต่อนะคะ
กูเคยตกบ่ นี่นี่นี่ ระวังเด้อ
ระวังลื่น
โอ้มองหันครับ
อืม
เลก็มีชีวิต
กุ้งด้วยเด้อค่ะเด้อ นี่นะคะ นี่นะคะ
กุ้งดำนะ
นี่ค่ะ กุ้งนะคะ นี่ค่ะ เต้นอยู่ยิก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 นะคะ
ดูหน้าคนสิ
นี่นะคน
นี่ เละแล้ว นี่เฮ้ย
หน้าคนนะคะ นี่ตัวนี้อ่ะ เออ
อืม ค่ะ
อืม
อันนี้ถือว่าได้นะนี่ นี่
ใช่ใช่ ดูป้าถอนนะคะ ดูป้าถอน <laughs> นี่นะคะ ที่เราไปซ่อนนะคะ นี่นะคะ
ได้เยอะอยู่นะ
นี่นะคะ มีกุ้งด้วย มีผักหนามด้วย มีอีปูด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแมง แมง แมงกระดาด้วยนะคะ นี่ค่ะ แมงดานะคะ นี่นะคะ
ได้ครบสูตรเลยค่ะ
ได้ทุกอย่างนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดไลค์ กดแชร์น้องพัดนะคะ ขอบคุณค่ะ